ลายมากถามบนเวทีเลย
แล้วปกติอะ
ครับ
ปกติก็เจอพี่มิวตามงานต่างๆก็เห็นมีคนขับรถเอ๊ะทำไมต้องขับไปเองนะ
ไม่วันนั้นคนขับรถไม่ว่าง
อะไรนะคะ
คนขับรถไม่ว่าง
อ๋อแต่พี่อะ
อะไรนะอะไรนะ
จริงๆอะไม่ใช่แค่คนขับรถไม่ว่างนะเราว่าหัวใจพี่มิวก็ไม่ว่าง เพราะงั้น ขอถามนิดนึงว่าเอ๊ะถ้าวันเนี้ย เราคนใดคนหนึ่งจะเดินจับมือพี่มิวไปคนข้างหลังจะยอมไหมนะ ยอมไหมคะ ไม่ยอม ไม่ยอมค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ตอนที่กัฟยังไม่ขึ้นมามีการถามถึงของขวัญไปแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งผ่านวันเกิดกัฟมาวันนี้เราลอง Happy Birthday กันอีกสักรอบไหมคะ
จะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ
อะไรนะคะ
จะอาทิตย์หนึ่ง
หนึ่ง Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday
มาหนึ่งขอไมค์ขอไมค์ขอไมค์ เมื่อกี้เห็นน้องทำอะไรนะ
อ๋อมีอะไรลูกคู่ลูกคู่เหรอ
เราขอแบบรำวงได้ไหม Happy Birthday แบบรำวง
อ่ะ5 4 3 Happy Birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เจมส์หนูมีคำถามอ่ะ
แปลว่าอะไรนะแปลว่าอะไรนะ
เราเคยบอกไปแล้ว อะไรนะครับ มิวครับไปแปรงฟันกัน
เกินเกินไม่เกินไม่เกิน
เฮ้ย
มิวครับ
ชอบมิวกับไปแปรงฟันกันคนบ้าที่ไหนเขาจะแปรงฟันด้วยกันวะ
เอา
พี่เคยแปรงฟันพร้อมเพื่อนครั้งแรกตอนอนุบาลครั้งที่สองตอนแปรงกับพี่ดีน
เก่ง วาซาน เฮ้ย
สบายใจอ่ะ
ไม่เคยแปรงฟันกับเพื่อนเหรอครับทุกคน
ไม่เคย
ไม่เคยกันหมดเลยพี่น้องอ่ะพี่น้องอ่ะ
ไม่เคย
ทำไมเราแปรงออกจาก
ส่วนใหญ่แปรง
ไม่มีเราก็ได้
ไม่มีเราก็ได้จริงๆอ่ะคนเนี้ย
ว่าไม่มีใครคิดเกินเลยพี่น้อง พวกเราเป็นคนคิดมาก
จะเอาอะไรแค่แปรงฟันครับผม
อะไรนะครับ
อาบน้ำยังเคยอาบด้วยกัน
เอาฉันไปทอด
ทำไมเราต้องขิงเขาด้วย ขิงเขาทำไม
มือ ไม่แต่ขอเคลียร์ก่อนเมื่อกี้ตอนนั่งข้างล่างเวทีรู้สึกแบบรู้สึกโมโหนิดนึง
เฮ้ยอะไร
ทำไมอ่ะ
ห่วงกับ
เอ้า
เพราะว่า มีปัญหาอะไรกับกระดุมเหรอลูกถึงไม่ติดทั้งสาม
นานๆทีนานๆที
พี่มิวลองดูอะค่ะไม่ติดจริงๆพี่มิวนี่
ครับ เดี๋ยวเราติด
เท่ากันเลยเท่ากันเลย
โอ้ยพี่เจมส์ ไม่มีเราก็ได้เนอะ
ที่แห่งนี้ไม่ต้องมีก็ได้ค่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือ
โอเค โอเคไหมเจมโอเคไหม
โอเคไหม
คือเราติดกระดุมลงเวที
ไม่ ประเด็นนะ
ดีทำดี
ถ้าไม่ได้ยินหนูพูดให้ฟังใหม่ก็ได้เขาบอกห่วงขนาดนี้เก็บไว้บ้านเลย
แล้วคือต้องดึงแมสออกมาก่อนนะ พี่เขาต้องดึงแมสออกมาแล้วค่อยตะโกน
อ่ะ จบไปแล้วสำหรับเรียกได้ว่าเป็นช่วงพิเศษพิเศษนะคะสำหรับทุกคนนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งพี่มิวแล้วก็น้องกลัฟมากๆ
ขอบคุณมากเลยครับผม
แต่ก่อนกลับเราให้ทั้งพี่มิวและน้องกลัฟได้ทักทายแฟนคลับหน่อยไหม เริ่มที่พี่มิวเลยค่ะ
ทักทายครับผม
เอา อะไรครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากที่มาให้กำลังใจหนังหน้าโรงในวันนี้ครับผมเพราะว่าหนังหน้าโรงเนี่ยก็จะเห็นว่าช่วยเราทั้งสองคนมาเยอะมากๆก็แบบมีอะไรก็มาช่วยรีวิวกันตลอดก็ขอบคุณไว้เหมือนกันนะครับผมขอบคุณนะครับ
พูดไว้ณตรงนี้เลย ว่า หลังจากซ้อมแฟนมีตจบแล้ว TharnType ซีซั่น2ทำต่อค่ะเพราะที่ผ่านมาขอโทษทุกคนที่ให้รอเพราะดิฉันซ้อมเลิกตี 2ทุกคืนเลยค่ะ
ขอโทษทุกคนด้วย
หลังจากนี้ EP 2เจอหนูแน่
รออยู่รออยู่
เฮ้ย
เราทักทายบ้างทักทาย
ครับก็สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนมากครับที่วันนี้มาให้กำลังใจเราแล้วก็มาให้กำลังใจพี่ๆหนังหน้าโรงด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
วันนี้เป็นแฟนมีตครั้งแรกใช่ไหมครับของพี่ๆหนังหน้าโรงก็ยินดีด้วยครับพี่
ขอบคุณนะคะ เขินอ่ะ
น่ารักไหมคะ น่ารักมาก
ขอบคุณ
จริงๆอ่ะพวกเราเองก็ต้องขอขอบคุณพี่มิวกับน้องกัฟด้วยเพราะว่า
อ่ะ
พี่มิวกับน้องกัฟเป็นอีกหนึ่งสีสันที่เด่นชัดมากที่ทำให้คอนเสิร์ตของเราวันนี้เกิดขึ้นได้แล้วก็สนุกสนานนะคะขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ใช่ ขอบคุณนะค
ยินดี
เหมือนกันครับ
ะ
ครับขอบคุณครับ
ผมยินดีมากเลยครับผมขอบคุณนะครับ
คุณผู้ชม โดยเฉพาะพี่มิวเนี่ยเดี๋ยวโชว์เสร็จปุ๊บเดินลงจากเวทีคือเดินขึ้นรถตู้แล้วขับไปนู่นเลยนะ
ใช่ไปบีบอลเทนต่อ
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เจอกันที่บิ๊กเมาน์เทน
มา
เอ๊
ส่วนกัฟเองก็เหมือนกันเลิกงานเมื่อกี้แล้วก็บึ่งมาหาแม่ที่นี่เลย
ใช่ครับผม
อะไรนะ
พี่มิวรถหนูว่าง
พี่มิว รถหนูว่าว่างแต่รถพี่มิวไม่ว่างเพราะของขวัญกัฟเต็มรถเลย
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วอยากรู้จังเลยอยากรู้ว่าแบบกัฟตอนที่ได้รับอ่ะรู้ไหมว่าพี่ซื้ออะไรมาให้
ไม่รู้ครับ พี่เขาห่อมาผมก็ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรเหมือนกัน
แล้วจริงแล้วตอนนี้ก็คือได้แกะแล้ว
แกะเรียบร้อยครับแกะวันนั้นเลยครับ
เฮ้ย ทำไมเหตุผลที่ซื้ออันนั้นให้น้องคืออะไรพี่มิว
ไม่เราก็ทราบว่าน้องชอบเพราะว่าเคย แม่ยังไม่ชินกันอีกเหรอ ไม่เราก็รู้ว่าน้องชอบไงแล้วก็อยากให้น้อง
ถูกใจถูกใจครับถูกใจ
ใช่ ก็เหมือนตอนงานรับปริญญาเนาะแห่กันมาเป็นขบวนเลยค่ะคุณผู้ชมเอ้ย ฉันนั่นนึกว่า สมมติว่าเขาอยู่บนเวทีสมมติว่าโอ๊ยพี่ตอนงานปริญญากลับนะพี่มิวแห่เป็นขบวนเลยฉันนึกว่างานสู่ขอ
เออขบวนขันหมาก
จริงๆอ่ะ
วาซาน
พอพี่มิวอยู่บนเวทีปุ๊บพี่จริงๆแบบงานรับปริญญาแหละน้องเข้าใจ อ่ะเดี๋ยวให้พี่มิวกับน้องกัฟไปพักดีกว่า
ได้ครับผม
ได้เลย
เดี๋ยวพี่มิว เราลาพี่มิวเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่มิวมีงานต่อเนาะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับผม
โอเคถ้างั้นวันนี้ขอบคุณพี่มิวมากๆและเดี๋ยวน้องกัฟอยู่ต่อปาร์ตี้กับเราต่อนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
นะครับนะคร
เจอกันคัรับ
บ
เจอกันนะครับผม
ไปลูกไป
ทางไหน
พี
นะครับ
คกับต้นรับแขกบ้านก่อนขออนุญาตไปส่ง
ครับผมทางไหน
ส่งดีๆนะเกมส่งให้ถึงที่
แขกก่อน
เร็วๆนะพี่
นะ
ขอบคุณนะครับผม
แคน เออ
It's a good day.
บ๊ายบายครับ